โปรโมชั่นพิเศษซื้อบ้านวันนี้ยื่นกู้ให้ฟรีจ้า เอกสารครบรู้ผลใน 24 ชั่วโมง กู้ง่ายง่ายอนุมัติไว ดอกเบี้ยแสนถูก มีบ้านหลายหลังหลายทำเลในสมุทรสาครให้เลือกค่ะ ทุกหลังฟรีจองฟรีดาวน์ยื่นกู้แบงค์ให้ฟรี ไม่มีเงินเก็บก็ซื้อบ้านได้ ไม่มีที่ปรึกษาเราช่วยให้ค่ะ เพียงคุณเป็นพนักงานประจำมีสลิปเงินเดือน ไม่ติดแบล็คลิสต์ เป็นพนักงานรายวันเงินเดือนน้อยกู้ร่วมได้จ้า พนักงานโรงงาน พนักงานห้างรปภไรเดอร์แม่บ้าน ก็กู้ได้นะคะ พี่หมูช่วยเตรียมเอกสารให้ดูแลจนถึงวันโอน สามารถเช็ควงเงินกู้ก่อนตัดสินใจซื้อบ้านได้ฟรีจ้า สนใจบ้านหลังไหนแคปภาพส่งมาถามได้จ้า ทุกหลังย้ำว่าทุกหลังกู้ได้เต็ม 100%ฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ สนใจโทรมาสอบถามพี่หมูหรือแอดไลน์